สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาสอนลง mod รถติดอาวุธนะครับ เหมือนเดิมครับผมเปิดไฟล์ตารางคลิปมา แล้วกดแตกไฟล์ เส้นทางปัจจุบัน แล้วเราจะได้ 2 KO ตัวนี้มานะครับ จากนั้นให้กดย้ายครับ ย้ายไปที่ Android Data Com Rockstar แล้วกดวางครับ โอเค เสร็จแล้ว ไปดูในเกมกันเลย จากนั้นลองให้ท่านผู้ชมเปิดรถมาคันหนึ่งนะครับผม แล้วกดขึ้นรถไปครับผม แล้ววิธีใช้ไอ้ รถ วิธีใช้หมวดรถติดอาวุธนี้ก็ กด1กับ9นะครับ พร้อมกัน โอเค มันก็จะมีแบบนี้ขึ้นมา มีปืนขึ้นมา มาดูวิธีการลง วิธีใช้ กด5เพื่อยิงปืนกลนะครับ ผมจะขึ้นเลขบอกไว้ให้ กด5คือยิงปืนกลนะครับ ถ้าจะยิงมิสไซล์ก็กด7ครับ แต่ถ้าจะยิงปืนกลทั้งมิสไซล์พร้อมกันก็ กด4ครับผม กด4ใช่ไหมครับ มันจะยิงปืนกลกับมิสไซล์พร้อมกัน แล้วข้อดีของ mod นี้ก็คือเราใช้ปืนนี้ยิงตำรวจดาวก็ไม่ขึ้นนะครับ โอ้โห บั๊กอะไรเนี่ย นะเดี๋ยวครับถล่มเมืองอีกสักรอบ ผมว่าอันนี้แม่งดีกว่ารถถังอีก รถถังแม่งอืด ยิงไปเลย กด7ยิงไป กด5ก็ยิงปืนกล อุ้ย รถเกือบระเบิดนะ กับมอเตอร์ไซค์ก็ ลองดูกับมอเตอร์ไซค์แป๊บนะครับ มอเตอร์ไซค์คือมันยิงลงล่างอ่ะ มันยิงได้นะ แต่มันยิงลงล่าง เห็นไหม ฮะ มันยิงลงล่าง อ่ะครับ มันยิงลงล่าง หมอดนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe กันเช่นเคยนะครับ ผม ขอบคุณครับ